กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วนะคะวันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องหลอกออนไลน์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะคุยนิดนึงโอ้โหเดี๋ยวนี้มันหลอกกันแรงเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
ผมไปทำรายการของไทย PBS อยู่เรื่องหนึ่งครับวันนี้ก็ทำเมื่อวานก็ทำ
ค่ะ
คือเขาหลอกคือเขาติดต่อเข้ามาแล้วก็บอกว่าเป็น Lazada
อืม
แต่ไม่ใช่ Lazada จริงๆเขาบอกเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Lazada แล้วก็มีกิจกรรมต้องทำต้องบริจาคยูเนสโกโน่นอะไรบ้างอะไรบ้างแล้วจะได้เงินคืนทีนี้น้องผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็เชื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โอนเงินพอโอนเงินเสร็จปั๊บแล้วเห็นคนอื่นได้เงินเนี่ยคือเขาทำแพลตฟอร์มมีการทีมเขานะบอกว่าเขาได้เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย ยิ่งเชื่ออย่างเลยพอเชื่อเสร็จก็โอนพอจะโอนปั๊บก็บอกว่าถ้าจะเอาเงินนั้นคืนต้องโอนเพิ่มเสียไป2.8 ล้าน
โอ้โหนะ
โอ้2.8 ล้านคือก็เสียดาย
ค่ะ
คือผมก็ใจนะเวลาจ่ายเงินแล้วอยากได้คืนเนี่ยถ้าเติมมันจะได้คืนก็เชื่อ
ค่ะ
น้องก็เชื่อพอเชื่อเสร็จหมดไปแล้ว2.8 ล้านเสร็จแล้วยังไม่พอถ้าบอกถ้าจะเอาคืนต้องถ่ายรูปท่อนบนเปลือยกายให้ดู
อืม ค่ะ อ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะโอ้โห
น้อง ถ่ายเขาอยากได้เงินคืนกลัวที่บ้านจะว่า
โอ
ก็
้
บังใบหน้าถ่ายครึ่งบน
ค่ะค่ะ โอ
ก็จะขอ้ครึ่งล่างอีกเอาอีก
โอ้โห
ก็ไม่ยอมเขาบอกให้เปิด
ชั่วร้ายจริง
มา ร้ายจริงๆครับ
ๆค่ะ
เสร็จแล้วก็ไม่ได้คืน ไม่โอนให้ก็หายไปแล้วมีคนไลน์เข้ามาอีกบอกจะเอาคืนนะก็ได้ ต้องไปนอนกับเขาก่อน
โอ้โหดูสิมิจฉาชีพสมัยนี้
เลว เลวจริงๆนะครับ
สุดเลยค่ะอาจารย์
เมื่อวานเขาไปแจ้งไซเบอร์และเมื่อวานเมื่อเช้าเขาไปแจ้งที่ตำรวจไซเบอร์แล้ว
อืม ค่ะ
ก็กำลังเช็คกันอยู่เลยต้องฝากบอกนะครับถ้าเขาทักเข้ามาเนี่ยเราแรกพอเป็นไลน์เข้ามาบอก Lazada เสร็จแล้วให้กด แชทลงไปกดข้อความอย่าไปกดอะไรเขาบอกว่าต่อจากนี้ไปต้องดูถ้ามีติดต่อว่าเป็น
ค่ะ
Lazada เขาขายของอย่างเดียวจะไปบริจาคอะไรอย่าไปยุ่งนะครับหรือแม้แต่ว่า ชวนซื้อทัวร์ แต่พอไปไปมาชวนให้ลงทุนซื้อคอนโด
ค่ะ
อันนี้ไม่ตรงปกอย่าทำเด็ดขาดคุณจะเสียเงินเฉยๆฝากเตือนนะครับตอนนี้ที่ผมแจ้งของ
อืมนะคะ
Lazada เนี่ยผมก็บอก Lazada ก็ควรจะแจ้งความ
ค่ะ
ใครถ้าเจออย่างนี้ช่วยแจ้งความที่ไซเบอร์ด้วยครับตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขากำลังดำเนินการอยู่ฝากเป็นข้อเตือนใจครับเอาละว่าของเราต่อไปครับ
ค่ะ วันนี้ท่านแรกเนี่ยขอเป็นความรู้เรื่องกฎหมายนะคะคุณวีรพัฒน์ไปมีปัญหากับเจ้าหน้าที่เล็กน้อยนะคะก็เลยสอบถามมาว่าไอ้ข้อหาหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานเนี่ยขอบเขตมันแค่ไหนยังไงถึงจะเรียกว่าหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานเลยคะอาจารย์
ครับ คือหมิ่นประมาทก็คือว่าเขาไม่ทำตามหน้าที่อะไรอย่างนั้นง่ายๆดูหมิ่นเจ้าพนักงานเช่นตำรวจเรียกจับ
ค่ะ
ว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกเราก็หันไปเห็นอีกคนนั้นไม่ใส่แล้วก็บอกตำรวจคุณตำรวจทำไมคุณไม่จับคนนั้นอันนี้ก็หมิ่นประมาทเขาหาว่าเขาไม่จับ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเราไปด่าตำหนิติเตียนก็ดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ยอาจจะไม่เป็นเช่นโอ้ย ขอโทษฮะอย่างใครใช้คำว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันอาจจะไม่ใช่เป็นการหมิ่นประมาทนะครับแต่เป็นคำไม่สุภาพ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่บางทีพูดดีๆทำไมคุณไม่จับเขานี่หมิ่นนะ
อืม
คือคุณจับผมคนเดียวได้ยังไงคนอื่นก็ไม่อันนี้หมิ่นคือหาว่าเขาไม่ทำตามหน้าที่นั่นแหละครับเป็นหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็คุณสิริศักดิ์ไปเจอครอบครัวหนึ่งนะคะคือลูกเขาเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ยอมให้ลูกไปโรงเรียนนะคะก็เลยสงสัยว่าผู้ปกครองที่ไม่ส่งเด็กไปเรียนหนังสือ มีความผิดตามกฎหมายหรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้ต้องดูครับว่าเขาไปแจ้งเรียนตามอัธยาศัยหรือเปล่านั้นมีระบบการศึกษาอีกแบบนึง
ค่ะ
คือเรียนตามอัธยาศัยเมื่อความพ่อแม่สอนเองแล้วให้เอาไปสอบครับ
แบบนี้ก็มีนะฮะ
ก็มีทีนี้เราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เขาแจ้งไว้อย่างนั้นหรือเปล่าเพราะปกติเด็กต้องเข้าเรียนถ้าไม่เข้าเรียนก็มีปัญหาเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะส่วนคุณพีรพงศ์นะคะไปเจอเหตุการณ์ไฟไหม้ ในพื้นที่ของเอกชนเป็นลักษณะโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ
คือเขาบอกว่ามีการประสานเจ้าหน้าที่ปรากฏว่ารปภ.ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าบอกเป็นเรื่องภายในเดี๋ยวเขาจัดการกันเองนะคะก็โชคดีที่มันไม่ลุกลามแต่คุณพีรพงศ์สงสัยว่าคือถ้ามันไม่โชคดีแล้วมันลุกลามแบบไปไหม้บ้านใกล้เคียงด้วยเนี่ย นะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะไอ้การที่รปภ.ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าเนี่ยเขาทำได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้เพราะนี่เป็นภัยสาธารณะเป็นภัยที่เกี่ยวข้องกับสาธารณชนเอาแค่ว่าก่อให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ยจนน่าจะเป็นอันตรายกับบุคคลอื่นก็เป็นความผิดแล้วนะครับ
ไม่ได้นะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นพวกที่จะดับเพลิงพวกนี้เขาเข้าไปได้ครับ
ค่ะแล้วก็คุณมนัญญานะคะอยากจะทราบว่ากรณีชายที่ถือทั้งมีดทั้งปืนเลยแล้วถ่ายคลิปลงโซเชียลนะตั้งใจที่แบบเหมือนจะเจตนาข่มขู่ทางคู่กรณีเนี่ยนะคะอันนี้สามารถแจ้งความได้เลยไหม
ได้เลยครับปืนให้ไปตรวจสอบว่าปืนมีทะเบียนหรือเปล่าหรือไม่มีทะเบียนและมีใบอนุญาตพาอาวุธปืนติดตัวไหมประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยการทำให้เกิดตกใจกลัวก็จับได้แล้วครับ
ค่ะค่ะส่วนคุณอำนวยสั่งซื้อบัตรคอนเสิร์ตออนไลน์นะคะปรากฏว่าได้บัตรมานะวันคอนเสิร์ตไปที่งานเรียบร้อยนะคะเข้าไม่ได้ค่ะอาจารย์มันเป็นบัตรที่แบบลักษณะเป็นบัตรสวมบัตรปลอมอย่างนั้นนะคะนะก็เลยสอบถามมาว่ากรณีแบบนี้เนี่ยดำเนินคดีในข้อหาอะไรได้บ้างค่ะ
แจ้งความฮะปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมกับฉ้อโกง
ค่ะ นะแล้วก็มีของคุณมนัส ขับรถแล้วโดนจักรยานยนต์ชนท้าย ไปแจ้งความที่โรงพักเรียบร้อยนะคะปรากฏว่า
ครับ
นัดไกลเกลี่ย คู่กรณีไม่ยอมจ่ายค่าปรับแล้วก็ไม่มีเงินซ่อมรถจะจ่ายให้ด้วยนะตำรวจบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องให้ไปฟ้องแพ่งกันเองละนะก็เลยสงสัยว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยใช่ไหมคะอาจารย์แบบนี้
ไม่ถูกหรอกครับคือถ้าเรื่องการจะจ่ายค่าปรับได้ผู้เสียหายต้องได้รับการชดใช้ค่าเสียหายแล้วนะครับอันนี้เขียนไว้ในถ้าจำไม่ผิดจะมาตรา37ปวิยาให้ผู้เสียหายต้องตกลงด้วยจะยอมได้รับค่าปรับเลยได้รับค่าเสียหายแล้วจึงปรับได้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับต้องเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยส่งให้พนักงานอัยการฟ้อง
ค่ะ
แล้วเราไปยื่นคำร้องที่ศาลขอชดใช้ค่าเสียหายศาลจะสั่งอีกทีนะครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าคุณมนัสเนี่ยคือเขาบอกเขาขับแท็กซี่แล้วค่าซ่อมเนี่ยเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณสัก10,000 กว่าบาทพอเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้ไปฟ้องแพ่งเองแบบนี้ก็เลยมึนทำอะไรไม่ถูกเลย
โอ้ <laughs> ตำรวจน่าจะช่วยมากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ นะอันนี้ก็ได้ทราบเป็นแนวทางนะคะนะเขาถามเพิ่มเติมมาด้วยค่ะอาจารย์ว่าคือถ้าเขาจะไม่กลับไปพึ่งเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยไอ้10,000
ครับ
กว่าบาทเนี่ยเขาจะฟ้องเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็น่าจะได้คือถ้าคนขับมอเตอร์ไซค์มีทรัพย์สินนะ
ค่ะ
หนึ่งรถมอเตอร์ไซค์เป็นของเขานะและเขามีทรัพย์สินอื่นเราก็ฟ้องแล้วตามยึดได้ครับ
ค่ะนะวันนี้เติมมา6คำถามรวมกับเมื่อวานก็เป็น289คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับ289 อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ไม่ตรงปกอย่าต่อทีเดียวเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด